นี่คือประมาณทั้งหมด
คลีใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นของหลิวอันนี้ของ
เขาเรียกอะไรหมิ่นซุ่ง
ของหลิวกับอันนี้ของหลิว
เอ้ยไม่ใช่หมิ่นซุ่ง
ใช่
หมิ่นซุ่งมันดอกไม้ ดอกไม้จีน นี่ก็เรียกหมี่ซั่ว สองก้อนนี่ก้อนหนึ่ง เอากลับบ้าน ที่เหลือไว้เผื่อพี่มิ้วด้วย นี่มันลวก น้ำต้มเดือดยัง เดือดแล้ว เราก็ใส่ไปเลยก้อนหนึ่งก่อน ชึกชากอุ้ย นิ้วนะครับนิ้ว สุกไหม ตะเกียบ ไม่มี ไม่มีเราใช้ตาหลิว ตาหลิว มองวิ่ง ดูว่าสุกหรือยัง บีบ ชึก ยังไม่สุกที นี่ขนาดเดือดแล้วเนี่ย สุกแล้ว สุกแล้วเราก็ โอ้โหยกไม่ได้ผ้าไปไหน แช่ ตะลิ่ว สุกแล้วเราก็มาแช่น้ำเย็น โซะลงไป โซะลงไป
ลงพื้นหมดแล้วจ้า
ลงคืนก็เททิ้ง ทิ้งไป ให้มันเย็น ทีนี้มันจะเกิดอาการ เสร็จอันนี้เราก็ไปต้ม ต่อ มันมีอีก มันมีอีก ร้อน
ไม่ร้อนนะ
ปิดฝารอเดือด จะ ซะอีกครึ่งหนึ่ง